But you gotta be there for me too.
โอเคครับผมขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับผมอยู่กับผม PerKunGz นะครับผมก็วันนี้ผมอยู่ใน map ที่มีชื่อว่ากาวพีชเหมือนเดิมนะ โอ้โห map นี้ก็คือผมเพิ่งอ่าได้ผลแสงมานะครับผมก็เลยว่าจะเอามารีวิวสักหน่อยละกันนะ ซึ่งมันก็แรงอยู่นะครับแต่ว่ารู้สึกเหมือนมัน cooldown นานไปหน่อยก็ผมรู้แค่ว่ามันมีผลใหม่เข้ามาสองผลใช่ไหมจะมีผลแสงกับผลฟินิกซ์นะครับผมก็ผมคิดว่าตอนนี้ผมมีผลแสงอยู่นะครับผมก็เลยว่าจะมารีวิวให้ดูก่อนเลยละกันนะครับผมโอเคมาเดี๋ยวเรามารีวิวอะไรดีกว่านะ โอเคท่าแรกนะผมจะเป็น skill ตัว E นะผมมันจะเป็นอ่าใช้ที่เท้าแล้วก็เตะ ปิ้วแล้วก็กระเด็นเลย แต่ถ้าถ้าศัตรูเนี่ยคืออยู่ใกล้เนี่ยมันจะโดนมันจะโดนไปด้วยนะ ใช่เหรอวะเดี๋ยวผมลองก่อนปุ๊บเนี่ยเห็นไหม เนี่ยคือผมเตะตรงนี้ใช่ไหมแต่ว่าโดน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 ตัวนี้ด้วยอย่างเลย เนี่ยอยู่ใกล้กันใช่ไหม ปุ๊บ <laughs> กระเด็นเลยโอเคอันนี้ก็เป็น skill แรกนะครับผมต่อไปนะผมเป็น skill ที่สองนะผมก็จะเป็น skill ตัว T นะผม ก็คือผลแสงไม่มี skill R นะผมจะมีทั้งหมดสาม skill ตัว T นี่จะเป็นแบบนี้นะ มันจะใช้ฟาร์มได้นะ เนี่ยเห็นไหมแต่ว่า cooldown นานมากเลย ยิงเป็นกระสุนแบบโคตรรัว เนี่ยติ้วติ้วติ้ว ถือว่าโอเคอยู่ มั้งแต่ผมว่ามัน cooldown นานโพดนะครับผม โอเคก็เป็นเสร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมสำหรับ skill ตัว T นะ ก็ต่อไปก็เป็น skill ตัว F นะผมมันจะเป็น skill การบินนะ แต่ว่าคือบินบินอ่ะมันจะกระตุกกระตุกหน่อย ผมว่ามันคล้ายสตีฟวันพีซเลยนะ <laughs> เนี่ย ตึบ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  เพราะว่าอุ้ยหลอดหลอดไอเนี่ยมันหมดหมดเร็วมากเลยอะ stamina ผมอะ นี่ดูดิ นี่ก็เป็น skill สุดท้ายของผลแสงนะครับก็มีเพียงเท่านี้นะผมสำหรับ skill ผลแสงนะ ถามว่าดีไหมผมว่ามันก็ถือว่าจัดอยู่ในหมวดหมู่ rare มันก็ดีอ่ะเออ ก็ดีอ่ะเนี่ย เอาทำไมกู what อ๋อ คือ skill E อ่ะดีสุดละ <laughs> ที่ใช้โจมตี skill T มันก็ดีนะแต่ว่ามันมัน cooldown นานมากนะครับ โอเคงั้นก็เดี๋ยวต่อไปผมว่าผมจะรีวิวผลฟินิกซ์นะเพราะว่าผมเตรียมการไว้แล้ว โอเคครับผมหลังจากที่ผมได้ไป อ่าเอาผลฟินิกซ์มากินนะครับผมผมก็ได้ผลฟินิกซ์เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็มาเดี๋ยวผมจะมารีวิวเลยละกันนะผม เริ่มที่ skill แรกนะผมเป็น skill ตัว E นะก็จะยิงเป็นเหมือนกระสุนอะไรสักอย่างปิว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  แล้วมันก็จะเพิ่มเลือดให้เราด้วยนะครับผมเดี๋ยวใช้ใหม่นะเดี๋ยวผมจะให้ bot bot ตีผมก่อน อ่าตีตีตีหน่อยสิ โอเคผมให้ slime ตีนะโอ้ยโอ้ยโอ้ย bug โอ้โหกาวพีชจริงๆกาวพีชจริงๆฮะ ให้ slime ตีผมใหม่นะ นี่ดูแล้วมันจะเพิ่มเลือดอย่างรวดเร็ว ปึ๊บนี่เห็นไหมคือเราถ้าเกิดเรายิงมันก็จะเพิ่มเลือดด้วยนะครับผมตอนที่เราใช้ skill นะ ซึ่งถามว่าดีไหมผมว่าอยู่ในหมวดหมู่ที่ดีพอสมควรเลยนะครับสำหรับการตีบอสนะครับผม นี่ฮะเพิ่มเลือดได้อย่างรวดเร็วนะเลยนะครับผม ต่อไปก็จะเป็น skill R นะผม skill R ก็จะเป็นเหมือน Rider Kick นะผมแบบนี้ Rider Kick เตะ slime กระเด็นเลย <laughs> เอาใหม่เอาใหม่ เดี๋ยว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 ผมใช้ให้ดูใหม่ ก็ท่านี้มันก็จะเพิ่มเลือดด้วยนะครับผมโอ้ย slime แม่งตีผมกระเด็นเลย ตีไม่ค่อยแรงหรอก นะฮะโอ้ยเนี่ยดูดิมันชนผมกระเด็นเลย <laughs> อะไรวะเนี่ยแบบนี้ เอาช่างมันเถอะนี่ถีบนี่ครับผมถีบแล้วมันก็บวกเลือดด้วยนะมันจะบวกเป็นสีเขียวนะครับ เนี่ยยิงเนี่ยเห็นไหมบวกบวกเลือดแต่ว่า skill R เนี่ยมันจะมันจะไอ้นี่กว่านะครับผมมันจะบวกเลือดเลือดเยอะกว่านะ skill E มันก็เพิ่มเลือดเหมือนกันนะครับนี่นี่จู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 โอเคต่อไปเป็น skill ตัว F นะครับผมเป็น skill สุดท้ายแล้วก็เป็น skill บินนะครับผมกด F ค้างนะ เนี่ยผมมันก็จะเป็นแบบนี้นะผมก็ไม่มีร่างฟีนิกซ์นะมีแต่ปีกแบบนี้เฉยๆนะครับ โอเคก็เป็นประมาณนี้นะครับผม สำหรับอ่าผลอะไรนะผลแสงแล้วก็ผลฟินิกซ์นะครับผม ก็ถ้าเกิดใครชอบคลิปนี้เนี่ยก็อย่าลืมกดไลค์ให้พี่ด้วยนะครับผมคลิปนี้พี่ขอสิบไลค์พอแล้ว ถึงสิบไลค์คือพี่ดีใจแล้วนะครับผมโอเคงั้นก็ไว้เจอกันคลิปหน้าผม บ๊ายบาย